ค่อยๆเดินอ่า นี่เดี๋ยวพามาดูครับนี่ข้ออย่างนี้แหละ ก็เป็น ผลงานจากเม็ดเงินของเจ้ารักแปดล้านนี่แหละ ใครอยากมีตำนานอยากมีเรื่องราวอยากมี story อยากมี history นี่ ต้องต้องกล้าเลี้ยงกล้าทำนี่เรียกเปิดไฟบอก
ครับเปิดไฟครับ
นะมาดูป้ายฟาร์มเขาดูนี่ดูเขามีป้ายฟาร์มด้วยนี่นี่คือคือแล้วถ้าเราทำสำเร็จเรื่องราวที่เป็น ของเรานี่มันก็จะ ก็จะจดจำไปถึง ถึงวันตายอะนะเรื่องราวของอินดูบราซิลเนี่ยมันมันดีอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องต้องกล้ากล้าทำกล้าเลี้ยงกล้าจับ นี่กล้ากล้ายืนหยัดในอุดมการณ์นี่นี่มาอยู่กับ มาอยู่กับคนนี้นี่นี่เตี้ยว่ากันที่นะ
สวัสดีครับ
คือคือ เด็กชายนะนี่เมื่อก่อนเด็กชายเลี้ยงเจ้ารักคนนี้แหละคนนี้แหละเลี้ยงเจ้ารักจนเจ้ารักเป็นวัวแปดล้านคนนี้แหละเนาะวันนี้มีหลายตัวอยู่นะนี่คอกพี่เมาคอกวัวแปดล้านที่นี่เตี้ยพายเบิ้งตัวตัวไหนก่อนดีเอาเอาแม่พันธุ์ก่อนไหมมามาดูแม่พันธุ์ก่อน นี่ บอกก่อนนะขายทุกตัวนะเตี้ยเนาะ
ใช่ครับ
ขายทุกตัวนะครับที่นี่วัว วัววัวไม่แพงด้วยเป็นอีดูบาซินที่ไม่แพงด้วยนี่ อ่า สวัสดีหลายท่านที่ทักทายเข้ามาเดี๋ยวจะพาไปคุยกับเจ้าของวัวตอนนี้ดูวัวก่อนเดี๋ยวมันจะค่ำดูวัวก่อนเตี้ยตัวนี้เห็นเห็นว่าราคาไม่แพงใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เป็นวัวที่ ที่พี่น้องเกษตรกรถ้าอยากจะซื้อเลี้ยงเนี่ยเข้ามาซื้อได้เลยเนาะผมให้เบอร์โทรไว้แล้วครับพี่น้องเกษตรกรให้เบอร์โทรไว้แล้ว
ครับ ครับผม
อย่างตัวนี้พี่หมอบอกว่า สี่สี่หมื่นหรือห้าหมื่นนี่แหละเนาะ
สี่หมื่นนี่ครับ
เออนี่สี่สี่หมื่นน้อยๆเนี่ยตัวนี้ตัวนี้สี่หมื่นนี่นี่ เป็นวัวคือคือพี่พี่เมาก็หลังจากสร้างตำนานสองล้านเสร็จแกก็มา มาซื้อวัวขายให้เขมรส่วนใหญ่เนาะตอนนั้นเตี้ยเนาะ
ใช่ครับ
อืมวันนี้ก็ นี่แหละตัวนี้สี่หมื่นกว่าได้นี่ สี่หมื่นกว่านะครับนี่ถูกถูกเองนี่ตัวนี้ตัวนี้สี่หมื่นกว่า ดูได้ดูได้ตัวนี้ไม่แพงเบอร์โทรให้ไปแล้วด้านหลังนะครับใครอยากมาเล่นที่ข้อตำนาน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเตี้ยมันมีไฟอะไรด้านหลังกระพริบอ่ะ มันเป็น
ไฟแดงครับ ไฟไล่ยุงครับ
อ๋อไฟในยุ้งแบบมันกระพริบอย่างนี้เหรอ
แล้วมันก็ติดครับ
นี่นี่ ว่าโอ้มันกระพริบไปซื้อมันตั้งหลักซื้อได้นี่
ครับ
อ๋อเดี๋ยวมันก็ติดอ่าหนึ่ง ตัวนั้นไอ้ตัวนี้ที่นี่ตัวนี้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เตี้ยมันคืออย่างนี้ตัวนี้ มันมันยังไม่ท้องเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเออเออเออ
ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะตัวนี้รู้สึกว่าจะ ไอ้หมื่นเหมือนกันนะพี่หมอบอกอยู่เมื่อกี้หลักหมื่นเหมือนกันนี่
ครับ
นี่ตัวนี้ก็หลักหมื่นนะครับนี่ คือคือวัวสามแม่นี้นี่ ยังไม่ผสมเอางั้นเนาะ
ใช่ครับ
เออแต่ว่าเตรียมน้ำเชื้อผสมแล้วแหละพี่น้องเกษตรกรแต่ยังไม่ผสมนะครับนี่ สามตัวนี้ยังไม่ผสม ขายทั้งสามตัว
ใช่ครับ
ตัวตัวตัวนี้บอกแล้วสี่หมื่นตัวนี้ตัว ตัวนี้ตัวนี้ไม่แพงตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวนี้สี่หมื่นห้าหรือสี่หมื่นนี่แหละ
ครับ
ไม่แพงไม่แพงแล้วก็ตัวนี้นี่ตัวนี้ อ่าดูดูดู แล้วก็ตัวนี้ก็ขายแต่ตัวนี้รู้สึกจะราคาสูงกว่าเขาเป็นแบบเตี้ย
ใช่ครับ
ตัวนี้จะ
ตัวนี้หนาใหญ่เลยครับ
อืมอืมตัวนี้ นี่แดงแดงดำดำตัวนี้ นี่ตัวนี้สวยตัวนี้สวย ตัวนี้ก็ยังไม่ผสมเหมือนกันตัวนี้ ใครใครอยากเข้ามาดูมา มาเอาไปเลี้ยงนี่ คอกคอกตำนานอย่างนี้ ยินดียินดีส่งต่อเพราะพี่เมาส์อย่างที่บอกนะครับแกซื้อขายตะเขมรส่วนใหญ่แหละตอนนี้ อ่านั่นคือแม่พันธุ์นั่นคือแม่พันธุ์เตี่ยเบิ้งพอพันธุ์นี่นี่ เอาตัวนี้ก่อนนี่มันจะมีลูกดวงตะวันตัวเด็ดตัวสวยก็แล้วเอาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้เก่งนะนี่ลูกลูกมาริโอ
ครับ
ขัดบอกราคาสิตื่นนะครับนี่ราคามัน พี่เมาบอกว่าพี่เมาตัวเท่าไหร่ก่อนพี่เมาตัวนี้ พี่เมาพี่เมาตัวนี้เท่าไหร่ก่อน เจ็ดหมื่นห้านี่ตัวนี้เจ็ดหมื่นห้าตัวนี้ถูกจริงครับนี่เรื่องเกษตรกรตัวนี้ถูกจริงนี่กำลังกิน ข้าวโพด ไซเลสข้าวโพดบักอยู่นี่ เจ็ดหมื่นห้าได้ครับนี่นี่นี่ดูหัวกระบาลดูหัวกระบาลดูหน้าตา เออนี่นี่ ขยับกล้องช้าๆขยับกล้องช้าเออนี่นี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ไม่แพงครับตัวนี้เจ็ดหมื่นห้าคือคือตัวนี้ทับทับจริงได้ตัวนี้ ทับจริงคุ้ม ทำน้ำเชื้อได้แต่แต่น้ำเชื้อก็ราคาก็มันมันก็จะไม่ได้สูงเหมือน เหมือนตัวอื่นที่เขา เขาสวยๆเวอร์ๆนะครับแต่ตัวนี้มันมันราคานี้เนาะอย่างเจ็ดหมื่นนี่มันก็โอเค ถ้าท้ายห่างๆเท่าไหร่ท้ายห่างเท่าไหร่เออ นี่นี่หัวหัวมันบกนะนี่
ตัวนี้กินเก่งเลี้ยงอย่างง่ายนะครับ
หัวดี นี่นะ
ครับเลี้ยงง่าย
มันอ้วนด้วยนะดูนะดูนะเดี๋ยวดู
ครับให้ฟางไว้กินหมดเลยครับเนี่ย
ดูดูลำตัวมันดีนะครับนี่ลำตัวมันดี อ๋อมันกินฟังก็กินบางว่าตัวนี้เนี่ย
เลี้ยงง่ายครับวัวตัวนี้
อ๋อ เออหน้าหน้ามันรอทีแรกน่ะ ทีแรกผมมาทีแรกน่ะ ผมนึกว่าไอ้ซุปเปอร์แมนใช่ไหมผมนึกว่าซุปเปอร์แมนลูกเจ้ากล้องที่ว่ามาจากสุพรรณบุรีตอนนี้ผมนึกว่าซุปเปอร์แมน เนี่ยคือเห็นมันนะเฮ้ยมันซุปเปอร์แมน อยู่นี่เหรอที่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับนี่กำลังกินหญ้าตัวนี้ไม่แพง สี่อ่ะ เจ็ดเจ็ดหมื่นห้าเนาะตัวนี้เจ็ดหมื่นห้าตัวนี้ไปทำพ่อพันธุ์ได้ผสมจริงแหละตัวนี้ถ้าราคานี้มันผสมจริงก็คุ้ม
ครับเจ็ดหมื่นห้าครับ
นี่ แล้วก็อีกตัวที่ พระเอกของเราพระเอกของเรานี่นี่ดูดูพระเอกของเรา นี่โอ้ดีรอเลย นี่แหละคือพระเอก แห่ง เมาเมืองคงฟาร์มที่นี่ วินาทีนี้เนาะต้องตัวนี้
ใช่ครับ
เนี่ยตัวนี้เคยประกวดเลยนะครับนี่
ครับ
ตัวนี้ก็เคยประกวดแล้วนะพี่น้องเกษตรกร เคยประกวดแล้วนะตัวนี้สนามล่าสุด ได้รองแชมป์ได้รองแชมป์
ครับ
รองแชมป์สารคาม นี่นี่เป็นลูกดวงตะวันนะครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้แหละคือตัวที่เรามาทำสกู๊ปมาเปิดตัวมาอะไรให้คือตัวนี้แหละ นี่ตัวนี้ ตอนนี้อายุเท่าไหร่เตี้ย
สิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือนเนาะสิบสามเดือนครับนี่ เดี๋ยวหามูเขาเลยครับนี่ โอ้แต่ว่าสีสีดีมากเลย สีเขาดีมากเลย นี่ตัวนี้แหละ สวยสวยไปเลยบอก อ๋อหลายๆท่านออกมา คุณนิกรบอกว่าหล่อมากใช่ใช่หล่อมากอ่ะพามาดูดีๆหน่อยตัวนี้อ่ะที่อยากให้ตัวนี้เราค่อยๆดูกันตัวนี้ ช้าๆอ่าดูตัวนี้ก่อน นี่ ให้ยังมีกล้องขึ้นอย่างนี้จำจะมาเอง
หลักเอ้ย
อืมตัวนี้ชื่อรักสองนะครับจำไว้จำไว้ดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวค่อยไปดูสกู๊ปมันๆเออแล้วเราเราจะทำสกู๊ปให้สนุกมันๆให้ดูแล้วก็จะมีภาพนิ่งไปให้ฝากด้วยแต่ว่าวันนี้มาดูสดๆเลยนี่มาแล้ว
หลักมา
ตัวนี้คือลูกดวงตะวันชุดแรกนะครับนี่ลูกดวงตะวันชุดแรกๆเลย ชุดแรกเลยแหละนี่ บ้านเกิดอยู่ที่เกษตรสมบูรณ์นะเตี้ยเนาะเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะครับแม่เขาเป็นลูกแดงกาฬสินธุ์
ครับผม ครับ
อ่าไอ้ลูกแดงไอ้แม่แดงกาฬสินธุ์เนี่ยยุคยุคนี้ให้ให้ให้ ให้วัว เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีๆหลายตัวนะ
ครับ
คือกระดูกมันดีเนาะ
ใช่ครับ
แม่ลูกแดงกาฬสินธุ์กระดูกมันดีพอมาอยู่กับ คือเอาพอเอามาสร้างเป็นวัวยุคใหม่อย่างนี้ตัวเนี้ยอย่างใส่ดวงตะวันตัวเนี้ยนะครับมันโอเคนะสีดีมากเลยนะ สีนี่ถ้า ถ้าสิบนี่ได้สิบเลยนะตัวนี้นะเตี้ยเนาะ
ครับ
สีได้สิบเลยนะครับสีดีมากกว่าตัวนี้ คืออย่างว่าอีสานเรา คนไทยเราส่วนส่วนมาก ร้อยทั้งร้อยแหละเอาวัว วัวแดงอ่ะทุกวันนี้ แล้วก็ทรงหูดีมากเลยนี่อ่ะไปดูทรงหูใกล้ๆนิดหนึ่งนี่ นี่ทรงหูก็ดีมากเลยเขาจะขึ้นแล้ว ว่าสิบสามเดือนนะเตี้ย
ครับ
สิบสามเดือนจะโดดแล้วครับเนี่ย นี่ดี ตัวนี้ เอ่อ อืมเดี๋ยวนะมันเป็นรุ่นเดียวกันกับ กับใหญ่กาฬสินธุ์กับ เพชรเมืองสิงห์นี่ตัวนี้ชุดนี้ชุดนี้จะขายน้ำเชื้อด้วยกันช้าๆอย่าเคลื่อนกล้องเร็วเคลื่อนกล้องช้าๆอ่านี่ตัวนี้เห็นไหมที่เห็นนี่คือหน้าหรือหัวหัวกระบาลมันกระโหลกมัน สวยนะครับนี่ตัวนี้ ตอนนี้เขาเขาพักเหนื่อยเพราะว่าเพิ่งเอามาทำสกู๊ปเอามาถ่ายรูปเสร็จ เก่งมากเลยตัวนี้ต้องบอกว่า เป็นเป็น ลูกดวงตะวันที่ที่สีดีมาก เนี่ยโยกอยู่กับเจ้าโบ๊ทตัวนี้โบ๊ทตัวนี้ลูกมาริโอ
ครับ
ตัวตัวนี้ จริงๆแล้วตัวนี้เป็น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 วัวโบ๊ทที่ที่หูยาวมากเลยเนี่ยแต่ว่าพี่เมาส์น่ะแกไป แกบอกแกแกแกจับมาแพงเนาะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดจับมาไม่แพงเนี่ยแล้วปล่อยคือปล่อยในราคาวัวโบ๊ทสัก ไม่ถึงแสนเนี่ยเนาะแกจะได้คือจะได้ต่อมือกันง่ายแต่ว่าต้นทุนแกสูงไงแกก็เลยตั้งไปแสนกว่าเนาะเตี้ยเนาะ
ใช่ครับ ครับ
อืมแต่ว่าถ้าใครชอบวัวโบ๊ทวัวหูยาวๆเนี่ยก็มาดูได้นี่มาดูได้หูยาวจริงตัวนี้ หูยาวจริง อืม อ่าหลายคนอยากดูอยากให้มาดูตัวนี้ใกล้ๆ เดี๋ยวตอนนี้เขาเขาอยู่ในคอกอยู่ รักสองนะครับจำไว้เจ้ารักสอง นี่
เข้าไปเลยเพราะ
เข้าไปเลยไหมโอ้เข้าไปมันจะพาวิ่งเดี๋ยวเตี้ยเข้าไปได้ปะเตี้ยเข้าไป
ได้
เข้าไปได้อาจจะเข้าเข้าไปดูเสียงมันยังมีอยู่บ้างนะ อ่าแล้วกล้องกล้องอยู่ข้างนอกแหละกล้องส่องเข้าไปข้างนอก
ฮะ บนนี้เลยเหรอ
นี่
โอ้โห
เดี๋ยวลากเดี๋ยวลากมาลูกไป อ่าเดี๋ยวพามาดู คือย้อนยุค คือจะพาย้อนอดีตเหมือนยุคก่อนน่ะยุคก่อนที่เขาไปดูลูก หาซื้อลูกบอยบนกันตามชาวบ้านน่ะเขาอย่างนี้เลยนะครับเขาเข้าไปดูจนถึงค่ำอย่างนี้เลยเปิดไฟดูน่ะซื้อกันแล้วก็เปิดไฟดูน่ะ ยุคก่อนน่ะอ่าเดี๋ยวพามาดูนี่นี่นี่แหละเขามาอย่างนี้แหละค่ำค่ำหัวค่ำสิไก่เปิดไฟบึงครับจริงๆเมื่อก่อนผมไปหาดูวัวที่แถวอุบลแถวอำนาจเจริญน่ะไปค่ำๆอย่างนี้แหละไปดูอย่างนี้แหละ นี่นี่เดี๋ยวพามาดูเพราะว่าหลายคน อยากอยากเห็นตัวจริงว่า เปิดราคาไหมอะไรยังไงตัวนี้นี่เดี๋ยวพามาดูตัวนี้แหละ แต่สีนี่ดิ กล้าไหมล่ะ
จะขึ้นได้ไหม
ตอนนี้แกแกแกก็บอกนะครับเพราะว่าแกมีหุ้นส่วนแกก็บอกตรงๆแกมีหุ้นส่วนถามว่าขายไหมแกก็ขายแต่ว่า ถ้าถามว่าหุ้นส่วนสองคน รู้สึกตรงกันความคิดตรงกันแกก็ขายแต่ผมว่าเนี่ยนะเอาเอาเอาก็เอาเถอะพูดก็พูดเถอะผมว่าล้านหนึ่งเนี่ย แกขายแต่ว่าคนซื้อจะจะ จะจะเอาไม่เอาต้องวัดใจแต่ว่าผมว่าถ้าล้านหนึ่งแกขาย นี่หลายคนก็ลุ้นว่าผมมาลังเทือขันคุยถูกใจนี่ เจ็ดแปดแสนแล้วก็ไอ้ราคาแสนแล้วก็จะขายอยู่ด้วยครับเนี่ยหลักแสนขายอยู่ครับเนี่ย
มา
คือถ้าคุยกันถูกใจเนี่ย เขาจะดิ้นอ๋อเขากลัวเขากลัวอ่าไม่เป็นไรลูกมามามา
เพิ่งสวนตะพายใหม่
นี่ อ๋อเพิ่งสนสะพายใหม่หมดเตี้ย นี่ อ่าให้ดูนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้แหละเดี๋ยวจะไปโชว์ตัวไปประกวดให้เห็นในงาน ลพบุรีอืมงานลพบุรีวันที่สองนี่
ครับ
วันที่สองนี่ไปเห็นตัวจริงแน่นอนเห็นตัวจริงแน่นอน อืมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวท้าย ท้ายคลิปวันนี้จะพาไปดู พาไปเปิดใจเจ้าของเจ้าของงานหนองบัวโคกเขาจะมีงานประกวดครั้งที่สองว่างานกันจะพาไปเปิดใจ จับช้าๆนะ เดี๋ยวเคลื่อนกล้องเดียวอ่า เดี๋ยวจะพาไปท้ายคลิปจะพาไปดูไปเปิดใจเขาบอกเขาจะมีงานครั้งที่สองหนองบัวโคก เนื่องจากครั้งแรกประสบความสำเร็จว่างั้น อย่างมากมายเลยแหละต้องยอมรับว่าประสบความสำเร็จมากเลยเนี่ยแต่ตอนนี้มาดูเจ้ารูปหล่อก่อนรูปหล่อก่อนนี่ หล่อนะนี่เทียบความสูงผมแล้วกันครับนี่ ตัวใหญ่นะวัวสิบสามเดือนนะเตี้ยเนาะสิบสามเดือนครับดูดูดู คือคือดวงตะวันต้องต้องยอมรับว่าเขาได้กระดูกที่ที่ทรงเนี้ยทรงม้าเนี่ย ดวงตะวันทำได้ดีทำได้ดี นะครับแต่เรื่องหูที่อ่อนๆเว่อร์ๆนี่ต้องยอมรับว่ามันคนละแบบกับสายมาริโอดวงตะวันมันจะได้หยิกเนาะเตี้ยเนาะ
ครับผม
ได้หยิกได้อยากได้ขีบโบทเข้มอืม ได้ขีบโบทเข้มสีแดงเข้มนี่ดวงตะวันทำได้แต่ว่าถ้าได้ลูกยาวลูกเวอร์นี่ ยอมรับว่ามาริโอทำได้ดีกว่านะครับแต่สีนี่ให้เลยดวงตะวันก็ทำได้ดีมากเลยสีนี่ นี่ดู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 ได้เลยครับโครงสร้าง นี่ พวกข้อโครงข้อขาเขาโอเคนะนี่นี่
ครับ
โอเคเลยนะครับ หูอ่าหูหัวหางเหิงนี่เปี้ยเลย เอ๊ะแต่ตัวนี้ผมประทับใจเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องลึงครับลึงดีมากนะดูลึงดูลึงเขานี่ดูลึงดูไข่ดูจูเขานี่ดีมากเลยดีมากเลยประทับใจเรื่องนี้ เนี่ยลึงไม่มีปัญหาเลย ดูลึงเขาดูลึงเขาตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับลึงก็ดีมากวัวตัวนี้คือลึงลึงอย่างนี้มันดียังไงก็คือถ้าถ้าเอาไปทำพ่อพันธุ์ผสมจริงก็จะผสมได้ดีแล้วก็เวลารีดน้ำเชื้อเนี่ยเขาก็จะ เอ่อขึ้นง่ายรีดง่ายก็คือลึงก็พร้อมความความกำหนัดก็พร้อมเนี่ยถ้าลึงดีๆอย่างเงี้ยมันมันก็จะง่ายกับการรีดน้ำเชื้อการทำน้ำเชื้อเนี่ยก็จะสนุกอืมได้ลุ้นง่ายหลายตัวที่ลึงไม่ดีชีดยานเนี่ยก็จะจะยากเรื่องเรื่องนี้นะครับนี่ดูดูเตี้ยเขาจัดท่าให้ดูเห็นไหมดูขาดูขาหลังนี่เป๊ะเลยจัดอย่างดีเลย อืม อ่ะดูจุดจุดนี้ดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูสกู๊ปเอาเนาะใครอยาก ดูมีดนตรีเร้าใจสนุกสนานก็ไปตามดูสกู๊ปแต่ตอนนี้ให้ดูจึดูสดๆก่อนดั้งคมนะตัวนี้ตัวนี้ดั้งคมนะดูนะครับดูดูสันดั้งเขาดูสันดั้งก็กับกับหัวกระบาลคมนะตัวนี้ สันดั้งคมนะครับเนี่ยใช้ได้เลย โอ้ แต่เรื่องหูไม่ต้องห่วงยุกอีกยักยุกอีกยักให้เขาเลยไปโอเคอาเตี้ยปวดเชือกซะไปครับแล้วเดี๋ยวเราพาไป พาไปข่าวดีงานประกวดอ่าไปออกไปก่อน อ่าตากล้องออกไปก่อน
แล้วมันออกยังไงอะ
ไปเลยกระโดดออกไปเลยตากล้อง
มันไม่หักใช่ไหม แล้ว
ไปก่อนที่เจ้าลักสองจะวิ่งมาหาอ้าวรับรับด้วยรับด้วย